มาฟังค่ะเพื่อนๆ ถ้าไม่อยากเสียเวลาเหมือนไทยนะคะ ก็คือต่างชาตินะคะ ที่จะไปต่อใบขับขี่ ทั้งแบบ ธรรมดา 5 ปี แล้วก็แบบสากล แบบสากลตอนนี้ก็คือมี 1 ปีกับ 3 ปีนะคะเพื่อนๆ ก็คือถ้าเพื่อนๆไม่อยากเสียเวลานะคะ เพื่อนๆเตรียมเอกสารตามนี้เลยนะคะ เพราะว่า วันนี้ ไทยก็เสียเวลาทั้งวันนะคะ เพื่อที่จะพาพ่อบ้านไปต่อใบขับขี่ แต่ วุ่นวายมากจ้า เริ่มตั้งแต่2วันก่อน อันนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก่อนนะ2วันก่อน สอบใบขับขี่ออนไลน์ให้พ่อบ้าน เพื่อนๆพอสอบได้แล้วนะ จองวันเวลา ไม่ได้นะ คุณต้องไปจองที่ขนส่ง แล้วเข้าไปในออฟฟิศ ต่างชาติน่ะก็คือเขาต้องไปจองวันเวลา ที่ออฟฟิศเท่านั้น แล้วพอไปถึงนะคะ ก็จองไม่ได้จ้ะ คุณต้องเตรียมเอกสารมาก่อน คุณจึงจะได้ คิว เอกสารที่คุณต้องเตรียมก็คือ มีบางคนอยากฟัง เอกสารที่คุณจะต้องเตรียมก็คือ ใบรับรองถิ่นที่อยู่จากตม.นะคะเพื่อนๆ 2 หน้าพาสปอร์ต 3 หน้าวีซ่าที่คุณถือนะคะ 4 ใบรับรองแพทย์นะคะ แล้วถ้าเพิ่มสากลก็คือเพิ่ม รูปถ่าย2นิ้ว2ใบนะคะเพื่อนๆ ตามนี้นะ เตรียมไปให้พร้อมนะคะ ถ้าคุณไปทำนะคะ ไม่งั้นคุณก็จะเสียเวลากระจอกกระแจกแบบนี้ แต่ทางขนส่งเขาบอกนะคะว่าถ้าคุณอยู่นอกเมืองอ่ะ คิวที่คุณจะสอบอ่ะมันเร็วกว่าในเมือง ถ้าในเมืองอ่ะก็คือ พ่อบ้านอย่างวันนี้พ่อบ้านไปวันที่3กันยาใช่ไหมคิวที่จะได้เทสน่ะ ก็คือวันที่30ตุลาจ้ะ เร็วสุดแล้วนะจ๊ะ ได้คิวนะ ไม่ใช่ได้ไม่ใช่ว่าได้ใบขับขี่นะ ได้คิวนะ นะจ๊ะ นั่นแหละ เพิ่งรู้นะว่าเดี๋ยวนี้คือมันยากมากเลยนะสำหรับต่างชาติน่ะ เพราะว่าเว็บไซต์เขาอะเหมือนกับว่ายังไม่พร้อมอะค่ะ มันเหมือนแบบจองวันเวลา ไม่ได้ต้องไปจองที่นู่น ที่ขนส่งแล้วเอกสารเขาต้องดูนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นตามนี้นะ อย่าได้เสียเวลาเหมือนไทยนะ แล้วไทยไปที่ ตม.ค่ะ ก็เจออีกคนหนึ่งก็ไปขอใบรับรองถิ่นที่อยู่อาศัยเหมือนกัน แต่ต่างชาติคนนั้นเขาอยู่เดชอุดมอ่ะเพื่อนๆคิดดูเดชอุดมเขามาตั้งแต่10 โมงเขาได้ ไอ ใบรับรอง ที่อยู่อ่ะ ประมาณบ่าย 3แล้วไทยไปตอนบ่ายโมงไทยได้3:30อ่ะ แล้วไปยื่นกลับไปที่ขนส่งอ่ะ4 โมงเป้งๆอ่ะเจ้าหน้าที่คือเตรียมเอากระเป๋ากลับบ้านอ่ะเกรงใจเขามากเลยอ่ะคือแบบว่า มันซับซ้อนมากเลยอ่ะมันไม่เหมือนเมื่อก่อนเพราะเมื่อก่อนอ่ะที่พ่อบ้านทำอ่ะ ไปฟังแล้วเราก็เทสที่นั่นเลยแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แต่สำหรับคนไทยอ่ะนะคนไทยเคยต่อเมื่อ2 เดือนที่แล้วอ่ะ ก็คือสอบออนไลน์ จองออนไลน์ได้จองวันเวลาออนไลน์ได้ แล้วก็ไปทำแป๊บเดียวก็เสร็จคือเว็บไซต์ของคนไทยอ่ะ มันง่ายแต่ของต่างชาติอ่ะทางศูนย์ call center เขาบอกว่ามันยังเหมือนยังมีปัญหาอยู่นะเพื่อนๆประมาณนี้นะโอเคนะ ถ้าใครไม่อยากมีปัญหาเสียเวลา ก็ เตรียมตามที่ไทยบอกโอ ไอ เอกสารที่เราขอที่ตม.ค่ะ300 บาทนะจ๊ะ แล้วใบรับรองแพทย์อีก100 บาท แล้วถ้าเป็นสากลเพื่อนๆก็มีได้นะก็คือ1 ปีกับ3 ปีแต่ จะเท่าไหร่ไม่รู้เพราะว่า กว่าจะเทสวันที่30 ตุลาจ้ะ วันนี้วันที่3 กันยาแค่ได้คิว โอเคนะ